มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกของวันนี้กันก่อนเลยค่ะกับเรื่องราวของมูลนิธิพระไตรปิฎกสากลค่ะที่ได้ร่วมกับวัดบวรนิเวศวิหารจัดทำพิธีสมโภชพระไตรปิฎกสากลฉบับเสียงสัชฌายะเพื่อส่งเสริมการออกเสียงตามไวยากรณ์กัจจายนะปาฬิให้แม่นตรงค่ะ เนื่องในวาระปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้า ขออภัยค่ะพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ทรงเป็นองค์ประธานการพิมพ์พระไตรปิฎกสัชฌายะมูลนิธิพระไตรปิฎกสากลจึงน้อมถวายพระไตรปิฎกสัชฌายะชุดปฐมฤกษ์แก่วัดบวรนิเวศวิหารถวายเป็นพระราชกุศลและจะเผยแผ่พระไตรปิฎกสัชฌายะชุดนี้เป็นพระธรรมทานโดยการเผยพระไตรปิฎกสัชฌายะครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงวัฒนธรรมที่ส่งเสริมวัฒนธรรมของชาติไทยในพระไตรปิฎกให้เป็นวัฒนธรรมภูมิปัญญาไทยสากลไปในนานาประเทศทั่วโลกพร้อมกันนี้พิธีสมโภชพระไตรปิฎกสากลฉบับเสียงสัชฌายะณวัดบวรนิเวศวิหารครั้งนี้ยังอยู่ในวาระ 100 ปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์องค์ประธานกิตติมศักดิ์พระไตรปิฎกสากลผู้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกยูเนสโก 2023 ด้วยค่ะ